วะโตอะระหะโต
ค่ะสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ทำพิธีอาบน้ำมนต์บ้านอาจารย์คมไตรเวทนะคะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุวันทิโตวะอาจาริยังครูปาทังอคัจฉาหิสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพะอันตรายังวินาศสันติสัพพะสิทธิภะวันตุเมวันทิโตวาตาปโสชราธระมหามุนีมหิทิโกสัพพะโสถิงพระวันตุเมอุกาสะนะโอกาสบัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาอัญเชิญคุณครูบาอาจารย์มาประสิทธิข้าพเจ้าจะขอทำการอาบน้ำพุทธมนต์เทพมนต์นี้เพื่อกำจัดปัดเป่าซึ่งสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะอันตรายและอุปสรรคทั้งหลายอันบังเกิดในชะตาชีวิตและธุรกิจการงานของมนุษย์หญิงชายคู่นี้จึงขออัญเชิญครูบาอาจารย์ทั้งหลายมาประสิทธิช่วยข้าพเจ้ากระทำการณโอกาสบัดนี้
ที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ยะถาโสอุโปสถะนรพติอาคันหาหิสมุหะเนยะสมุหะนติสมุหะคโตเสมาคตังพัทธเสมายังสมุหะนิตโพเอวังเอหินะเคลื่อนโมถอนพุทธคลอนทาเคลื่อนยะเลื่อนหลุดหาย องค์การพินทุนาทังโอปันนังพระมาสปตินามะอาทิกเปสุอาคโตปัญจปทุมังทิสวานะโมพุทธายะวันทนังสีโรเมพุทธเทวันจะนราเตพรหมเทวตาหัตถยังนารยะกันเจวะทะเวหัตเถจะปรเมสุราปเทเพชรูกันเจวะสัพพะกัมมาปสิทธิเมสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะสัพพโสธีภวันตุเตสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยะตถาคโตสิทธิเตโชทิโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพกัมมังประสิทธิเมสัพพสิทธิภวันตุเตอัติอุณหิสวิทโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตหิตถายตังตวังคันหายเทวเตปริวัติราชทันเทอมนุเสปาวเกพยัคเคนาเควิเสผู้เดการะมรเนนวาสปสมามรณามุโตตเปตวากาลมิตังตัดเสวะ อานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาตุตสีนังสมาทายาธัมมังสุจริตังจเรตัดเสวะอานุภาเวนะโหตุเทโวสุขีสทาลิขิตัง จินติตังปูชังธารนังวาชนังกรุงปเรสังเทสนังสุตวาตัสสะ อายุปวัตติติสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาสัพเพเตอุปัทวาสัพเพเตทุนิมิตาสัพเพเตอวะมังคลาวินัสสันตุ อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกประวัฒโกวันนวัฒโกสุขวัฒโกโหตุสัพพะทา ทุกขโรคพยาเวราโสกาสตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตชะสา ชัยสิทธิธนังลาพังโตทีภาคยังสุขังปรังสิริอายุเจวันโนจะโภคังวุฒิจะยัตสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิ อาคัจฉตังโขอโปคัจฉะอาคัจฉมุมหิโอกาเสติถาหิอนัคขตังมะอะอุมะอรหังมะอะอุเชนะหังปัจฉตังโขอโปคัจฉะอาคัจฉปุอาคัจฉปะอาคัจฉนังโขอาคัจฉนังวาอาคัจฉนังหิสัพปเตวาหังโขสุนะมะพะทะนะโมพุทธายะปัจจขามิ อิติระหังทิพาจะคงทุปาทิยานังพุทธนิมิตังอุปันนังโหติอิติระหังทิพาจะคงทุปาทิยานังธรรมนิมิตังอุปันนังโหติอิติอรหังทิพาจะคงอุตปาทิยานังสังฆนิมิตังอุปันนังโหติพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดพระพุทธเจ้าเปิดโลกทั้งสาม ด้วยนะโมพุทธายะนะมะพัทธจะภะกัสสะพุทโธโลกาวิทูวรนมะปาติหาริยังอากาสิ อิทินิมิตังทิสังเอหิมะมะเรโสโสมาเรอากาโส เทโวอิติสรโสยังคโตมามัง อาคัตเฉยยะอาคัตฉาหิทิพะจักขุงวิโสทายิอิกะวิติพุทธสังมิโลกะวิทู พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ พุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิพุทธังปัจจขามิธัมมังปัจจขามิสังฆังปัจจขามิ อ้าวเสร็จเรียบร้อยไปเปลี่ยนผ้าได้แล้ว ไม่ต้องอาบน้ำนะเปลี่ยนผ้าเฉย